นี่ส่งใครนี่
ตรงมัด
หมด
ส่งหัว
หมด
ส่งอีพ่อชน
มาจ้างแก
จ้า
<laughs> ปอจนเตี้ยโอ้ยปากมาแดกเอ้ย
จ้า
จ้าตัวติ
เออเดี๋ยว
จ้าตัวติ
เอาอยู่เดี๋ยว
อันนี้ปะ
เอาอยู่
อ้าว
เอามาแม่หอมมาแม่
โอ้ยปากมาแดกเอ้ยมึงดู
อันนี้ปะ อันนี้ปะ
ส่งให้ผู้ใด
ไอ้ยังถุงเต้า
อ้าวส่งได้ไป
ถุงเท่าถุง
ใจเอ๊ะ
เอามาเอามาเอามา
เท่า
สวัสดีจ้าก่อนสวัสดีจ้าก่อน
เอาแม่ตากไหมแม่
สวัสดีจ้าก่อน
เอเอา
เอา
อ่า
เป็นตากแก้เถอะตากเป็นค่ะ
อ่ะหมวก ที่โมงปะ
เอา
ซอยเท่าเมียตากผ้า
ไป
ครับผม
เก่งวะมึงเก่งวะ
ไป
ลูกผู้ใดที่เก่งใช่วะ ลูกผู้ใดก่อน
เอาเอาไว้นั่นละเอาไว้นั่นละ
ฮะ แม่ชื่อว่าไง
เจ้าปลา
ที่พ่อหยัง
จักเบอรี่
พ่ออี
พอลี่
แจ็ค
จะอันเอาไป
เอาบัตรเลย
พ่อหยังก่อน
เบอรี่
มาให้แม่
เอา